ได้มือ มือสองมาช่วยแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf หลังจากที่เราได้มะพร้าวมาแล้วนะครับพี่น้องมาทำการปาดทำการปอก เพื่อที่จะทำเป็นวัตถุดิบบอนไซมะพร้าว ซึ่ง จากการที่ คลิปที่แล้วหลายๆคลิปเอ่อผมไปหาเก็บหาอะไรมานะแล้วมันมันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถอย่างที่บอกใช่ไหมล่ะ มัน ได้วันละ สองสามลูกอะไรเงี้ยผมก็เลยตัดสินใจไปซื้ออย่างที่เห็นในคลิปที่แล้วนะครับผมไปซื้อมาเกือบเกือบสามร้อยลูก สามเกือบสามร้อยลูก เออเสียค่าค่า ค่าเสียหายเป็นตะโกหนึ่งต้น <laughs> ค่าเสียหายเป็นตะโกหนึ่งต้นสำหรับมะพร้าวแล้วผมก็จะแบ่งเป็นมะพร้าวที่แก่กอก ที่เขาเรียกว่ามะพร้าวกอก แล้วก็มะพร้าวแบบ อ่า ยังไม่ยังไม่แก่จัด ซึ่งแบบเนี้ยเจ้าของสวนที่เขา ที่ผมไปซื้อเขาบอกว่าแบบเนี้ยจะงอกได้ดีกว่า แล้วนี่ผมดูมาหลายครูหลายอาจารย์ ดูทางของเมืองนอกของเมืองไทย ก็จะมีเทคนิควิธีในการปลูกที่แตกต่างกัน เป็นการเพาะงอกหน่อในแต่ละสูตรแต่ละฉบับดังนั้นผมเลยจะทำทุกสูตร แต่ก่อนที่จะไปดูการเพาะมะพร้าวงอกการปาดการปลูกอะไรนะครับ ไปดูการเตรียมคลิปนี้นะ ไปดูเตรียมแปลงที่จะปลูกแบบ ที่เขาปลูกกันทั่วไปก่อน แปลงดิน เดี๋ยวพาไปดูแปลงดินที่เตรียมอ่าเอาไปลงผมจะแบ่งเป็นอย่างละ ห้าสิบลูก เพราะว่าผมจะปลูกหลายสูตรอย่างที่บอกเดี๋ยวไปดูสูตรดินก่อนไปดูการ มาร์กดินเตรียมพื้นที่ดินกันเพราะว่าคลิปนี้จะเน้นไปที่ทำดินผสมดิน เพื่อพร้อมสำหรับเพาะมะพร้าวที่จะแบบเพาะให้งอกหน่อเร็ว ในสูตรต่างๆแล้วเราก็จะใช้ดินสูตรต่างๆดังนั้นไปดูดินก่อน นี่นะครับพี่น้องเป็นแปลงดินที่ ผมได้ทำการ ให้ลูกชายมาทำให้ อันนั้นคือโรงเรือนแคคตัสเลยต้องกั้น ก็ผมตั้งเป้าว่าอันนี้นะ จะวางยาวไปแบบนี้ ดินพวกเนี้ยคือดินใบก้ามปูที่ผมไปขน มา mark เป็นใบก้ามปูนะพี่น้อง mark ได้สองปีแล้ว เนี่ย แล้วก็เดี๋ยว จะทำการ จริงๆแล้ว ใช้แบบนี้เลยก็ได้นะผมว่านะ เนี่ยเป็นเห็นไหมดินมันร่วนซุยอยู่แล้ว อ่า แต่เพื่อความชัวร์ ก็เพิ่มความชุ่มชื่นเพราะว่าที่เขาปลูกกันนะนะ ดินที่เขาทำเป็นอาชีพที่ผมดูจากท่านอาจารย์ที่เขาแนะนำใน YouTube ในอะไรต่างๆนะพี่น้องมันจะ ต้องเก็บความชุ่มชื่นเลยดีๆแล้วก็แดดลำไรแต่บ้านผมเนี่ยอันนี้สแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมต้องการความ ชุ่มชื่นที่ ให้มันได้ทั้งวันเพราะว่าเขาบอกว่ามันต้องได้แดดด้วยแล้วก็มีความชื้นตลอดวัน ผสมไปเลยนี่ ขุยมะพร้าวหนึ่งถุง แต่ไม่ได้ผสมทั้งกองนะพี่น้อง ผมจะนี่ ทำอย่างเงี้ย ลายๆเอา แล้วเดี๋ยวเราเกลี่ยๆถุงหนึ่งพอไหมล่ะนี่ ว่ามันประมาณร้อยลูกนะสำหรับสำหรับการเพาะแบบเนี้ย หนึ่งถุง อ่านี่ หนึ่งถุง เตรียมแปลงเพาะปลูก มันจะได้เพิ่มความชุ่มชื่น นี่ เดี๋ยวจะทำดีๆเด้อ ต้องสองถุงนะพี่น้องเดี๋ยวไปเอามาอีกถุงนึงก่อน โอเค หมดขุยมะพร้าวไปสอง ก็จริงๆก็ใช่เป็น อันนี้ไปเลยก็ได้นะ แต่เพื่อความชัวร์อย่างที่บอก นี่ คืออยากมันได้ความชุ่มชื่น อ่าเพราะว่าอันนี้เป็นดินใบก้ามปูมาก อ่ะผสมกันดีๆเลย คือนอกจากเพาะบอนไซได้แล้วไอ้เพาะมะพร้าว <laughs> นอกจากเพาะมะพร้าวได้แล้วก็ยังสามารถ พอได้มะพร้าวแล้วก็ยังสามารถที่จะเพาะรุ่นต่อไปหรือว่าจะเอาไป ปลูก บอนไซต่อได้เลยพี่น้อง ผสมขุยอย่างเงี้ยก็ พร้อมปลูกบอนไซต่อไปเลยเป็นการเตรียมแปลงสำหรับเพาะ มะพร้าว เป็นสายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่จะมาทำเป็น บอนไซ ก็จะทำวนอย่างนี้ไปทั้งแปลงเลยพี่น้อง อ่ะ ได้ ได้มือสองมาแล้วพี่น้อง มาทำ แปลงปลูกมะพร้าวบอนไซกัน ให้ลูกชายมาช่วยซับ อ่ะได้มือ มือสองมาช่วยแล้วครับ นี่คือการเตรียมแปลงเพาะมะพร้าว แต่ของผมตอนนี้ยังไม่มีมะพร้าวพันกะลาก้นแหลมหรือว่ามะพร้าวเอ่อ พวงพวงร้อยนะครับ ที่เขาเรียกว่ามะพร้าวกะลาร้อย พวงร้อยกะลา <laughs> เริ่มสับสน นี่ก็จะเตรียมแปลงเพาะ เพาะสำหรับ ปาดหัวไม่มะพร้าวปาดหัว ซึ่ง เดี๋ยวทำการ ดูในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เราไปทีละ step by step เพราะว่าเราก็มือใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันครับ นี่ คลิปนี้จะเป็นการเตรียมแปลงดินก่อน ซึ่งถ้าพี่น้องหลายท่านเป็นมืออาชีพก็ น่าจะมีความรู้ที่ดีกว่าผมนะ แต่ก็เข้ามาดูก็ขอบคุณมากเลยครับ นี่ผมกะว่าได้ประมาณสัก ร้อยร้อยลูก คือมีไม้ไอมี มีอยู่ประมาณร้อยลูก เนี่ยจะเพาะประมาณอย่างเงี้ย เดี๋ยวขั้นตอนการเพาะต่อไปเราจะมาดูกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยว ให้คนหนุ่มก็ทำงานกันไป เราก็ไปทำหน้าที่ของเราครับพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นการเตรียมพร้อมแปลงแปลงเพาะ มะพร้าวบอนไซในสูตร เพาะเพาะหน่อที่เขา วางปาดหัวเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปนะครับ ว่าวางแบบไหนอะไรยังไง ซึ่งผมจะทำอย่างที่บอกต้นคลิปว่าจะทำเป็น หลายหลายสูตรพอดูอาจารย์ทำมาหลายสูตรไม่ว่าจะเป็นแบบว่าปอกเปลือกไม่ปอกเปลือกปอกน้ำไม่ปอกน้ำเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเหตุผลทำไมถึงต้องลองหลายสูตร เหตุผลที่อยากลองปลูกในหลายๆสูตรก็อย่างนี้นะพี่น้อง ถ้าที่ผมสังเกตดูนะอันไหนที่งอกเองมันจะออกหน่อพิสดาร แต่ว่าจะสวยแต่ข้อเสียคือ เอ่อมันจะหน่อมันจะโตช้าเห็นไหม อันนี้เป็นมะพร้าวร่วงสวนเองนะครับ ไม่ปอกไม่อะไรอ่ะมันก็งอกแต่มันจะงอกเฉพาะนี้แล้วมันแทงโค้งคือมันอยู่ในหนองน้ำ เนี่ย เราทำบอนไซเราก็อยากได้ทรงที่มันพิสดารไงถึงต้องมาทำการปลูกแบบหลายสูตร หลายวิธี มันแตกต่างจากการ ทำ ปลูกเพื่อเอาไปเพาะทำสวนมะพร้าวนะการทำบอนไซต้นนี้ก็น่านี่ถ้าถ้าเอารากตรงนี้เป็นนะ ก็จะเพาะแล้วตีโค้งตีลังกา นี่เพราะว่ารากมันอยู่ฝั่งนี้เยอะ มันก็จะเป็นไม้ตีลังกาซึ่งก็จะได้ทรงที่ แปลกพิสดาร อันนี้เป็นไอเดียความคิดผมส่วนที่ซื้อแบบว่า ที่เขาเพาะงอกมาแล้ว เนี่ยผมก็ซื้อนะซื้อมาห้าสิบลูกอย่างที่เห็นในคลิปก่อนที่เคยทำ ที่เคยดูซึ่ง ซึ่งนั่นอ่ะมันได้แต่หน่อที่ตั้งตรงซึ่งจริงๆแล้วตั้งตรงมากเลยไงพี่น้องมันจะตรงอยู่อย่างนี้เลย มันมันเหมาะสำหรับปลูกทำมันนั่นมันไม่ได้ทรงที่ผมอยากได้ อ่าผมอยากได้แบบมีงิกมีงอมีคดมีโค้งเหมือนเหมือนต้นนู่นๆที่ที่มันงอกเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่นะครับที่จากทำคลิปที่แล้วเป็นไม้ที่ร่วงเองตามธรรมชาติงอกเองตามธรรมชาติมันจะได้ ทรงอะไรที่แบบว่ามีโค้ง มี งอนมี อ่า หนออวบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาดู ที่ทำจากคลิปก่อนๆอันนี้เป็นไม้ที่ถอนมา อันนี้ที่ตอใหญ่ที่เคยทำ ดังนั้นเราเลยจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับการทำมะพร้าวบอนไซเริ่มขั้นตอนกันตั้งแต่ การเตรียมดิน เอาละครับตอนนี้ แปลงที่เตรียมสำหรับเพาะเพาะงอกเพาะ มะพร้าวบอนไซของผม อ่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวจะ การปลูกการเพาะเหมือนที่บอกเมื่อกี้นี่นะเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปครับพี่น้องจะมาลงรายละเอียดการวางการอะไรยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆส่วนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับกับเขียว Korat Bonsai Farm ช่วงนี้เป็นช่วง season ของ มะพร้าวมะพร้าวบอนไซบอนไซมะพร้าวเริ่มต้นกันตั้งแต่เพาะหน่อเพื่อให้มันได้อย่างอย่างใจเราอย่างที่เราคาดหวัง แต่จะสมหวังไหมไม่รู้มาลองพิษลองถูกไปด้วยกันขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ กับสวนแห่งนี้นะครับเขียว Korat Bonsai Farm สวัสดีครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไป เราจะมาดูการ ปาด การเพาะ ในรูปแบบต่างๆ